พี่น้อง มากินส้มบักม่วงมื้อนี้ PORDAIPON สิพามากินส้มบักม่วง หน่วยใดดีพี่น้อง แก่วบองนี่มีด นี่ เขาเจ้าบ่อยู่ เมี้ยนเลยนะครับ เนาะ นี่ เด้เนาะ นี่ส้ม แก่วบองครับ แก่วบอง นี่แก่วบอง โอ้ย มีดตก อยู่นี่บ่ มันสิขึ้นอยู่เทิงต้นบ่ล่ะพี่ ขึ้นต้นบักม่วงบ่ฮะ อีนั่งกินหม่องนี้บ่ ขึ้นต้นเลยพี่น้อง พาขึ้นต้น พาขึ้นต้น พี่น้อง นั่น อีแก้ว อยู่ได้มาเห็นนำเฮาดอกเนาะ ข้างล่าง <laughs> ปีนต้นบักม่วง บ่ได้เห็นครับ ยามเที่ยง PORDAIPON จัดการซะเลย มีดมาพร้อม นี่ เห็นบ่ ปีนต้นบักม่วงเข้ากัน ปึ๊บ โอ้ย งาลิซะเนาะพี่น้องเอ้ย สิสั่นๆ แหน่จักหน่อยเด้อ โอ้ย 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 นี่พี่น้อง มาได้เนาะ หน่วยงามๆ มันนี่ก็ได้เนาะ โอ้ หน่วยงามๆ เนาะ ไปกินสุกบ่พี่น้อง หึ หน่วยนี่ละวะเนี่ย กินงาบักม่วง กินส้มบักม่วงพี่น้องนี่ โอ้ย เอาหน่วยใดล่ะ เอาหน่วยนี่ หน่วยนี่ เอาหน่วยนี่ นี่ นี่ เป็นตาบ่ใหญ่นี่ หน่วยนี่เนาะ นี่ อุ้ย หลุดแล้วพี่น้องบัดนี้ เห็นบ่บัดนี้ นั่งขัดสมาธิกินเทิงๆ นี่ ว้า บรรยากาศ ว้าย พุ้น บัดนี้เฮามาลี้กินเนาะ มีผู้ใดเห็นเด้ ปีนขึ้นมาหั่น ดีครับพี่น้อง มีผู้ใดเห็นดอกพุ้น ฮ่มไม้พุ้น เขาเจ้าอยู่หั่น กินข้าวบ่เห็นเฮาดอกพุ้น พุ้น ลี้อย่างดีแหละครับ บัดนี้พุ้น เอ้ย เรียบร้อยแล้วบักม่วง ยามเที่ยงหิวแล้วพี่น้องเอ้ย อยากกินส้มเนาะนี่ พักเที่ยงก็มากินบักม่วง นี่แจ่วบองซื้อมา มีด เอ้ย บักม่วง เดี๋ยวสิเซ็ดบักม่วงนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันเซ็ดแล้วนะ เอาขึ้นผ้ามาเซ็ดเนาะ เรียบร้อยแล้ว เอ้ย มาสิ กินกับแจ่วเทิงนี่ บรรยากาศ โอ้ย บักม่วงทั้งต้นพี่น้องไง พุ้นนะ พอได้ป่นกิน คัก แจ๋ว เดี๋ยวหั่นบักม่วงก่อนเด้อ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทั้งต้นเลย เว้ย มันจะจืดแล้วบัดนี้ ผู้ทางกิน ปลาแดกบอง เผ็ดๆ ส้มๆ พี่น้องเอ้ย เพีย เพีย ม่วงพี่น้อง แซ่บคัก พอได้ป่น มันลักม่วงกับเจ้า แซ่บ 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 คักคัก โอ้ บ่ส้มปานใดลูกพี่ เงินพี่น้อง แซ่บ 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 บักม่วงลัก มีผู้มาพะล่ะ <laughs> ตรงกล้องนี่นะ ม่วงลัก มีกล้องพร้อมเด้อพี่น้อง กล้อง ยามเที่ยงพี่น้อง มาลักกินบักม่วง ม่วงโรงงานดอก มีบ่ได้เห็นดอก ผมลักขึ้นมาทางต้นมัน เขาเจ้ายุ่งอยู่ ย่านแต่บักเสื้อแดงมันสิมานำ บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย ม่วง ยามเที่ยง เดี๋ยว แซ่บ ไอ้ป่นขึ้นมากินทั้งต้นเลยมื้อนี้ กินข้างล่างเขาเจ้าเห็น มันสิสุกแล้วพี่น้อง มันสิสุกแล้ว นะ ต่อ ต่อ นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องนะพี่น้อง สิได้เห็นเนาะ เอ้ย บักม่วง ปลาแดกบอง คลิปกิน คลิปกินบักม่วง เนี่ย เหยียบหล่นลงพี่น้อง <laughs> มาใส่อีก เดี๋ยวมาแย่
ไข่มดแดงบ่ ไข่มดแดงบ่อยู่นี่
มีคนเห็นนะพี่น้อง <laughs> มันแย่ไข่มดแดงแล้วนะ งึดหลาย <laughs> ไป ว่าลักกินยังมีผู้มาเห็นอยู่ <laughs> มันสิสุกอ่ะ มันอมส้มพี่น้อง อ้าว แซ่บครับ ปลาแดกบอง เอาม่วง ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ อย่างมันส้มเลยบ่เอาเปียกออก ส้มพอดีพี่น้อง เนี่ย หลายคักม่วงต้นนี้ครับ ปลูก 4 ปีจั่งเป็น ปีแรกเป็นครับ ปีสองบ่เป็น ปีสามบ่เป็น เป็นปีสี่ดกครับ โอ้ย ในปาก บักม่วง <laughs> พาชมต้น มากินทั้งกกเลยครับมันน่ะ แซ่บครับ แดกบอง โอ้ เผ็ดได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย เด้อ บ่มีมดแดงเลยดอก อันมดแดงนี่เรียบร้อย บรรยากาศ กกนี่ก็เรียบร้อยพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งเลย กำแพง ตาราง ม่วง มีผู้จับให้ลูก อันพี่น้องเลยกินทั้งเทิง โอ้ มันเผ็ดบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตาแตกแล้ว ขี้มูกกะไหล ทั้งส้มทั้งแซ่บ แดดกะเผา ม่วงกะหลาย คนมาเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก สุดยอด เป็นบรรยากาศพี่น้อง <laughs> เอา แซ่บคัก ลาบบักม่วง กำลังสุก แต่ว่ามันส้ม อมส้ม อมนี่นะ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ปลาแดกบองนะ ตำแกนเลย รู้เท่านั้น หม่องกลับไปมันเป็นหม่องทำงานเขาเจ้า กลับหน้ากล้องไปทางใดบุ กลับยากเลย อันยี่ห้ออันนี้ก็ได้ ไอโฟน เหี่ยปาก โอ้ย เหี่ย เผ็ดพี่น้อง ถูไว้แล้ว เอ้ย ว้าย เผ็ด โอ้ย เอา เนี่ย มือจับ มือยังถือกล้อง หมุนกล้องไปทั่ว หามุม เห็นบ่ เบิดแล้ว หน่วยหนึ่งพอดี เผ็ดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แกนมันละบาดเนี่ย บรรยากาศ กินบักม่วง โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง ลงก่อน เขาเจ้าสิเห็นเนาะนี่เนาะ เรียบร้อย ว่าบาดนี้ หน่วยหนึ่งลูก ม่วงลูกหนึ่ง หน่วยหนึ่ง เบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้โห เยี่ยม สิลงแล้วบาดนี้ สิลงแล้ว ลงจั่งใดล่ะบาดนี้ ถ้วยหนึ่งแก้วบาดนี้ เอา ถ้วยหนึ่งมีด มีแก้วพร้อม มีดพร้อม ลงได้บาดนี้ เรียบร้อยแล้วหม่องนี้ กินบักม่วงเทิงกำแพง ลง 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 ลงแล้ว โอ้ย หาลิซะเนาะ ง่าบักม่วง ง่านี่น้อยอยู่ โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย นั่งก่อนเด้อ คนบักม่วง โอ้ นี่จานมัน ผมก็ขึ้นต้นบักม่วง <laughs> โอ้ย จานบักม่วงพี่น้อง เบิดแล้วบัดนี้ ลงอย่างเดียวเลย ลงเด้เนาะบัดนี้ โอ้ย เนาะ แต่มันยาก บ่สิได้คลิปเด้อพี่น้องเอ้ย ตูดลงแนวใดล่ะข่อยบัดนี้ โอ้ย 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 เหยียบเกิบเจ้าของไว้ เคิกไว้ เคิกไว้ โอ้ย ตาย ตาย ตก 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 โอ้ย เรียบร้อย คลิปบักม่วง พู้น ต้นมันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ม่วงทั้งต้นเนาะ นี่ <laughs> เอ้ย เรียบร้อยแล้วบัดนี้ อิ่ม <laughs> ม่วง เอ้า คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ลาพาจากแล้ว โอ้ย เผ็ดปากปูเลย ใต้ต้นบักม่วงคลิป <laughs> PORDAIPON พาขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ก็อำลาพาจากนะครับเนาะ นี่บักม่วงดกคัก เอ้ย นั่น ขึ้นต้นบักม่วง ผมหันไปยืนเป็นพูนอยู่เทิงมัน คลิปนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้บักม่วงงานนะครับ นี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลูกไม่สวย <laughs> เจ้าของดูแลครับ นั่นป๋าด้วย